ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน รับฟังนิยายวายฟินสุดๆจากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ ก่อนจะไปรับฟังนิยายแอดขอกำลังใจ จากคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ คำเตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นสถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริงโปรดใช้ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่ 62 แผนลองใจ หลังจากที่ผม ลากตัวเองออกมาจากคุณคาร์มได้ ผมจึงตัดสินใจเดินลงไปที่ซุ้มอาหารและเครื่องดื่มทันที ตอนแรก ก็กล่าวว่าจะไล่มองหาคุณวิมลเลขากับคุณประกรณ์ อดีตเลขาที่รู้ใจกับผู้ช่วยคนสนิท แต่แล้วจู่ๆ ก็ต้องไปสะดุดกับน้ำเสียงของคน ที่เคยเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญของผมอยู่บ่อยๆ คนคนนั้น เขากล่าวทักทายผมขึ้นมา จนผม ต้องรีบหันควับกลับไปมองเขาทันที สวัสดีครับคุณรัชพล ในขณะที่ผม หันกลับไปเผชิญกับใบหน้าของใครคนนั้น ที่ผมคิดว่าเขาน่าจะตายไปแล้วอย่างที่คุณคาร์มบอก คุณอัศวิน ทำไมถึงเป็นคุณ คุณมาอยู่ที่นี่ ได้ยังไง ไหนคุณคาร์มบอกว่าเขาตายไปแล้วนี่นา คุณคาร์ม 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 ผมแหกปากร้องลั่นทันทีที่หันกลับมา เผชิญกับใบหน้าเจ้าเล่ห์ของคุณอัศวิน เจ้าคนจิตใจโหดร้าย เจ้าคนที่คิดฆ่าท่านประธานสูงสุดของบริษัทที่ตัวเองอาศัยกินเงินเดือนจากเขาอยู่ทุกเดือน เสียงของผมคงดังมากพอที่จะทำให้คุณคาร์มพุ่งตัวเองเข้ามาหาผมทันทีที่ผมเอ่ยชื่อของเขา ตัวของผมสั่นระริก สีหน้าซีดเผือกที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตื่นกลัวสุดขีดจนแทบช็อก ลมหายใจเข้าออกระส่ำไปทั่วไม่เป็นจังหวะ ผมผงาถอยหลังออกไป ติดกับโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารคาวหวานมากมายที่เตรียมเอาไว้ต้อนรับแขก คุณรัชพล คุณรัชพลครับ คือใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนครับ คุณอัศวิน คุณกล้ามาเหยียบที่นี่ได้ยังไงอะ ทำไมคุณถึงยังกล้ามาเหยียบที่นี่อีกอะ ผมหันหน้าหันหลังมองไปทั่วบริเวณงานว่ามีใคร เห็นเขาเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่า ในใจก็คิดว่า นี่เขาตายหรือยังไม่ตายกันแน่ โบจุน คุณคาร์มครับ ไอ้ฆาตกรคนนี้ ผมคว้าท่อนแขนแกร่งของคุณคาร์มเข้ามากอดไว้แน่นทันที ที่เขาพุ่งตรงมาถึงตัวของผม พร้อมกับหลบไปยืนตัวสั่นอยู่ข้างหลังอย่างลืมตัวไปหมด ผมกอดเขาแน่น แน่นมากจริงๆแถมเอาหน้าไปซุกที่แผ่นหลังกว้างของเขาอย่างหาที่หลบซ่อนตัวที่ปลอดภัยที่สุด ก็คนมันตกใจนี่นะ นี่คุณ ยังไม่ได้อธิบายอะไรให้คุณรัชพลฟังอีกเหรอคุณคาร์ม เมื่อสิ้นสุดคำถามของไอ้ฆาตกร ผมก็เงยหน้า ขึ้นมองเจ้าของแผ่นหลัง ที่กำลังยืนบังผมอยู่ไกลๆ ก่อนที่เขาจะหันควับกลับมาสวมกอดผมที่เอวของผมอย่างอ่อนโยน หวังว่าคราวนี้ คุณคงจะมีคำอธิบายอะไรจากปากของคุณบ้างนะเพราะคนปากหนัก เอากระฟาครามอเล็กซานเวีย คือมันเป็นแค่แผนลองใจเท่านั้นน่ะ แผนลองใจ อือฮึ แผนลองใจ จากคุณโจนอัลฟาเนตมิลไนท์ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาร่วมหุ้นกับเรา คำพูดที่ท่านประธานอธิบายมาทั้งหมด สรุปเหตุผลโดยรวมแล้ว ผมมาสะดุดอยู่ตรงคำพูดที่ว่า ร่วมหุ้นกับเรานี่แหละ คุณใช้คำว่า ร่วมหุ้นกับเราเหรอ วะ ได้ยินเขาพูดแค่นี้ ผมก็หน้าชาแล้ว อธิบายอะไรต่อไป ผมคงไม่ได้ยินแล้ว หูมันเริ่มอื้อไปหมด คุณคลาม โถ โบจุนนะโบจุน โบจุน โบจุน คุณเข้าใจผมไหม คุณพูดว่าอะไรนะครับ <laughs> ช่างเถอะ รู้แค่ว่าคุณอัชวิน เป็นคนของคุณโซนก็พอ แต่คุณเคยบอกผมว่า คุณอัชวิน ตายแล้วนี่ครับ คุณอัชวินตายแล้ว ต่อหน้าทุกคนในห้องนั้น แต่นั่นก็อยู่ในแผนด้วย แผน ผมทำหน้างง พร้อมกับขมวดคิ้วมุ่น แล้วหันหน้าหันหลัง ไปมองคนนั้นทีคนนี้ที อย่างไม่เข้าใจ รวมถึงใบหน้าของคุณโจนอัลฟาเนต เจ้าของหุ้นส่วนสำคัญ คนใหม่ที่เพิ่งเดินเข้ามาสมทบด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจ อย่างที่เขาเคยแสดงออกมาต่อหน้าของผมในทุกครั้งที่เจอกัน แต่เรื่องที่คุณทำร้ายร่างกายผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ คุณต้องรับผิดชอบด้วย ผมเกือบตายจริงๆเพราะคุณแล้วสิ คุณรัชพล ปากกาด้ามนั้นเนี่ย ที่คุณปักลงมาที่หลังผมอะ มันเจ็บจริงๆนะจะบอกไว้ให้ คุณอัชวินคือสายลับของคุณโจร ที่ถูกส่งเข้ามาทำงาน ในเคนโจกรุ๊ป ก่อนที่เขาจะตัดสินใจร่วมหุ้นกับคุณคราม ก็นึกอยู่ว่า เขาไม่เหมือนคนธรรมดา ดูยังไง คนคนนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นอย่างที่ผมสังหรณ์ใจไว้ไม่มีผิดเลย นับว่าลางสังหรณ์ของผม มันก็แม่นใช่ย่อยอยู่นะ ผมยังไม่ตายจริงๆนะครับ ไม่เชื่อ ลองจับดูสิ ใครเขาอยากจับคุณกันเล่า ผมรีบกระชากมือของผมออกทันที ไม่ให้อีกฝ่ายโดนตัวผมได้แม้แต่ปลายเล็บ รู้ว่าเป็นการเสียมารยาทมากๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมผมถึงไม่ชอบเขานัก รู้สึกไม่ถูกชะตา ยิ่งรู้อย่างนี้ ก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ โอ้โห คุณรัชพล นี่คุณรังเกียจผมมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ยิ่งพูด ก็เหมือนยิ่งแกล้งกันขนาดหนัก เมื่อคุณอัศวินที่เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่ในความรู้สึกของผม เขาพยายามที่จะแตะต้องตัวผมให้ได้ ทั้งที่ผมยืนซ้อนอยู่ข้างหลังของคุณคาร์ม ผมยิ่งหลบ เขาก็ยิ่งแกล้ง ผมยิ่งหนี เขาก็ยิ่งอยากแตะตัวผม บ้าจริง จะมาเล่นแกล้งกัน เหมือนเป็นเด็กประถมหรือยังไง คุณคาร์ม อย่าให้เขาโดนตัวผมได้นะครับ ว้าว ผมกระซิบบอกคนที่ยืนเป็นโล่ป้องกันตัวผมจากอันตรายในทุกสิ่ง จนคนด้านหน้าถึงกับร้องเสียงหลงออกมากับท่าทีที่แสดงออกอย่างชัดเจน ว่าไม่ต้องการให้เขามาแตะต้องตัวผมเป็นอย่างมาก คุณคาร์มเอี้ยวหน้าเหลือบมองผม อย่างมองว่าผิดวิสัยของคนอย่างผมเป็นอย่างมาก ที่จู่ๆก็รังเกียจอีกฝ่ายจนไม่เก็บอาการ จึงได้แต่อมยิ้มจางๆ ก่อนหันกลับไปจ้องอีกคนที่กำลังจะแกล้งผมไม่เลิกลามือสักที ปกป้องเก่ง ขอบคุณครับ นี่คุณคิดว่าผมตั้งใจชมคุณจริงๆเหรอ ยังไงก็ต้องขอบคุณ ที่จะเลิกแกล้งโบจุน คำพูดทิ้งท้ายของคนขี้แกล้งที่พูดไปก็ยักคิ้วหลิวตาไปตลอดทางที่เดินหนี ถอยออกไป พร้อมกับคำกล่าวคำขอบคุณจากปากของท่านประธาน ที่เอ่ยประชดประชันแบบหน้านิ่งๆไปตามภาษา ผมเกาะแขนคุณคาร์มแน่น สายตาก็มองตามคุณอัศวินไปด้วย แอบยิ้มพอใจที่เขาไปได้สักที แต่เขาก็ไปพร้อมกับเสียงบ่นพึมพำไม่หยุดปาก จนทุกคนที่นี่อดไม่ได้ที่จะมองตามเขาไปเหมือนกัน ไม่เห็นมีใครคิดปกป้องผมเหมือนปกป้องคุณรัชพลมั่งเลย แต่ก็นั่นแหละ บ่นไปก็เท่านั้น ทุกคนก็ได้แต่ส่ายหัว คุณรัชพล เป็นคนรักของคุณครามเหรอครับ น่าเสียดายจัง เสียงของคุณโจรเอ่ยสวนขึ้นมาทันที ที่อีกคนเพิ่งเดินออกไปได้ไม่ไกล คำพูดของคนประเภทนี้ มักทำให้หน้าชาได้จริงๆเลยเชียว ผมถอนหุ้น ตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย <laughs> ผมล้อเล่นนะคุณคราม อย่าคิดมากสิครับ ไอ้โจร อ้าววินผมล้อเล่น ผมล้อเล่นจริงๆ วิน นี่ คุณได้ยินผมไหมว่าผมล้อเล่นผมก็บอกคุณครามไปแล้วว่าผมล้อเล่น ไม่ฟัง ฮะ หืม เอ๋ ผมทำหน้าเลิกลาก พร้อมกับเอียงคอมองตามพวกเขาทั้งคู่ ที่จู่ๆ ก็รีบเดินตามกันออกไป คุณโจรเกาะไหล่กว้างของคุณอัศวินไปพาง ผมก็ขมวดคิ้วมองตามพวกเขาไปอย่างสงสัย มีอะไรจะถามผมไหม นั่นพวกเขาสองคน เป็นคนรักกัน ผมยกมือขึ้นชี้ไปทางยังคู่รักคู่นั้น ที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า จะเป็นไปได้ ก็ใช่พวกเขาหลอกกันทั้งคู่ และมองไม่ออกเลยสักนิด ว่าเป็นคนรักกันด้วยซ้ำพอได้ยินว่าคุณอัศวินเป็นคนรักของคุณโจรแล้ว รู้สึกโล่งใจยังไงบอกไม่ถูกเลยแฮะ ผมหันกลับมามองหน้าของเจ้าของดวงตาสีฟ้าคราม ที่จุดประกาย ยิ้มกลิ่มที่มุมปากหยัก ที่มองทีไร ก็ไม่รู้จักเบื่อ ผมไม่สนใจอะไร อย่างอื่นให้มันมากเกินไปกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าของผมจะดีกว่า แล้วรีบยิ้มตอบรับเจ้าของหัวใจของผมคนนี้ออกไป ด้วยความเต็มใจ ในเมื่อโล่งใจแล้ว ก็ยิ้มออกมาได้แล้วนะ โบจุน จบไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ แอดขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อดทนรอฟังนิยายในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายใหม่ๆ ที่จะลงให้ฟังทุกวันกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ